สวัสดีค่ะทุกคน เมื่อวานนะคะทาง Plants versus. Zombie Universe นะคะ ได้เปิดให้เล่น เอ่อ ให้เล่นแค่ ห้า ด่าน <laughs> ก็ยังดีนะคะ มาดูกันนะคะว่าในเวอร์ชัน Plants versus. Zombie Universe เนี่ย มันจะมีอะไรแปลกใหม่บ้าง แต่เท่าที่ดูนะคะ คิดว่า ห้า ด่านที่เล่นเนี่ย น่าจะยังเป็นพืชธรรมดา น่าจะเป็นเกมธรรมดาแหละทุกคน แต่ว่าไม่แน่ใจอาจจะมีซอมบี้อะไรที่มันแบบแปลกๆมานะคะ เรามาดูกันละกัน เออ โอเค ป่ะ ด่านแรกค่ะ เกมตัวนี้นะคะ ปุ๊กเล่นมาจากผ่านทางเบราว์เซอร์นะคะ ก็ไม่ได้โหลดอะไรมาเลย ดังนั้นเดี๋ยวปุ๊กจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้เผื่อทุกคนอยากจะเล่นกันนะคะ เล่นในคอมนะ นี่ปุ๊กเล่นในคอม ถ้าในมือ มือถือเนี่ยไม่แน่ใจว่าจะเล่นกันได้หรือเปล่า มันได้ปะวะ เฮ้ย มีเร่งเวลาด้วย ตัวเกมมันจะเหมือนกับระบบ พี ซี อะทุกคน นี่เราเร่งเวลานะคะ ข้างล่างเนี่ยรอให้มันมารวมตัวกันแล้วเดี๋ยวระเบิดทีเดียว ถ้าจะไม่ทัน ปึ๊บ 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 โอเค ค่อยๆไป plant food เอา plant food เรา เรามีเต็มแล้วเหรอ ใส่ แล้วก็ได้เก็บได้ โอเค เขาให้ plant food มาใส่ทานตะวันดีกว่า ตังค์ไม่ค่อยมี จะลองใส่ทุกอันเลย รู้สึกตัวเกมมันก็เร็วเหมือนกันนะทุกคน มันเร็วดี บางทีในเวอร์ชันมือถือมัน มันรู้สึกมันช้าไป โอเค สลับกันเลย อ่ะ ปึ๊บ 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 อุ๊ย วางผิด ปึ๊บ ไม่เป็นไร เพื่อความสวยงาม หมดแล้วใช่ไหม ยัง มาแค่ครึ่งทางทุกคน มาแค่ครึ่งทาง ปึ๊บ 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 เพื่อความสวยงาม เพื่อความสวยงาม ปึ๊บ ปึ๊บ ถอน ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ใส่แพนฟูดไปค่ะ ปึ๊บ เอาทำไมใส่ไม่ได้ โอเค ได้ละ เมื่อกี้ใส่กระหล่ำทำไมใส่ไม่ได้วะ เฮ้ย กระหล่ำใส่ไม่ได้ ใส่กระหล่ำไม่ได้ โอเค แปลกอะทำไมกระหล่ำใส่ไม่ได้ก็ไม่รู้ เรียบร้อยค่ะไปะต่อไปด่านสองกันค่ะ ปกติเนาะไม่มีอะไรเนาะแล้วเราเล่นไปเนี่ยอ๋อนี่ไงพอมาด่านสองเหมือนมันปล่อยน้ำมาตรงนี้นะคะเหมือนตรงนี้มันจะเป็นเหมือนกับเป็นรางน้ำทุกคนแล้วพอเราเล่นผ่านใช่ป่ะมันก็ปล่อยน้ำมาตรงนี้โอเคงั้นลองไปด่านสองกันด่านสองมีบองชอยมาให้อ้าวเมื่อกี้มันขึ้นรูปบองชอยหรือว่าต้องเล่นผ่านก่อนมันถึงจะแถมบองชอยวะน่าจะผ่านก่อนถึงจะแถมให้อ่ะเร่งเวลาเลยเราจะเล่นด้วยความรวดเร็วเอาเฮ้ยลืมเลยเปล่าเฮ้ยเฮ้ยฉันว่ามันลืมเอาต้นไม้มาให้ <laughs> เฮ้ยต้นไม้หายเอาใหม่เอาใหม่ restart ใหม่อ๋อเราลืมหยิบไป <laughs> เรายืมลืมหยิบไปเราพลาดเราพลาดเองอันนี้อันนี้ขออภัยอ่ะเร่งเวลาแล้วค่ะโอเคฟาร์มไปฟาร์มไประเบิดทันไหมวะตรงนี้ระเบิดทันไหมเนี่ยทุกคนไม่รู้ระเบิดขึ้นทันหรือเปล่าทันพอดีขึ้นทันโอเคมาอ๋ออันนี้คือได้จากด่านหนึ่งใช่ป่ะด่านหนึ่งมันขึ้นว่าจะให้ต้นไม้ต้นนี้นะคะอ่ะเอาวางไว้ตรงนี้เลยโอเคปึ๊บค่อยๆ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 เอามาเลยนี้มาอาใส่แผ่นฟู้ดเอฟเฟกต์หน่อยใส่แถวนี้เฮ้ยใส่ไม่ได้เสียใจใส่ไม่ได้อะทำไมอะทำไมใส่ไม่ได้อะเขาให้ใส่ได้แต่ pea shooter เท่านั้นน่ะนะทานตะวันโดนกินไปแหละทานตะวันโดนกินไปแหละโอ๊ยเว็บมันยาวเหมือนกันนะเนี่ยทุกคนเพราะว่านี่ยังไม่ถึงครึ่งเกมเลยใส่ไปก่อนปลูกดอกไม้กันต่อปึ๊บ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 เอ๊ะแล้วใส่วอลนัทได้ไหมเดี๋ยวลองใส่แผ่นฟูดวอลนัทเฮ้ยใส่ได้วอลนัทใส่ได้นี่นะทุกคนเราจะวางแบบแถวบนเลย วางแบบแถวแถวบนอย่างนี้เลย ปึ๊บ เฮ้ย ทำไมมันไม่มีตัวอะไรยิงอ่ะ เฮ้ย วางแบบนี้ไม่ได้หรอ เพราะว่ามันจะไม่ยิงใช่ไหม เออ ไม่ได้ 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 งั้นต้องถอนว่ะ ดูดิ พืชไม่ยิงเลย ต้องเข้ามาใน ในกรอบก่อน แต่ข้างบนยิงไว้เฮ้ย สองมาตรฐานชัดๆ อะไรของมันวะเนี่ย อ่ะ เนี่ย เนี่ย เห็นไหม ข้างบนไม่ยิงแล้ว เดี๋ยวยิง เดี๋ยวไม่ยิง ต้องให้มันเข้ามาในอาณาเขตก่อน โอเค อ่ะ แฟกสุดท้ายมาแล้ว มาแค่ตัวเดียวด้วยเหรอ โอ้โห ตัวถือแฟก เดินเร็วมาก เดินเร็วแป๊บหนึ่ง เมื่อกี้ มันเดินเร็วแป๊บหนึ่ง รอบนี้โหทุกแถวเลย กำลังคิดอยู่ว่าเราจะใส่แถวไหนดี แพนฟูดเหลือแค่อันเดียว แถวกลางแตกค่ะ ใส่แถวกลางเลย อุ๊ย ได้มาอีกอัน ใส่แถวนี้ด้วย ปึ๊บ เสียงดังแสบหูมากเลยทุกคน แป๊บนึงนะ เบาเสียงนิดนึง เสียงดังแสบหูจริง โอเค โอ้ ทำไมกดไม่เข้าวะ อ่ะ ผ่านเรียบร้อยแล้วค่ะ เราจะได้บองชอยมาแล้ว ต่อไปด่านสาม ด่านสามถ้าผ่านเราจะได้เกรฟสโตนมา นี่ไง รอบนี้เราได้บองชอยมาแล้ว อ่ะ ก็เอาต้นไม้ไปหมดเลยค่ะ ไป อุ๊ย มาเร็วอะ ต้นไม้มาโคตรเร็วเลย เร่งเวลาหน่อยค่ะ รีบปลูกฟาร์มดีกว่า ปกติอะ ปกติเวลาเล่นแล้วอะ มันจะมีแบบว่าช่วงแรกๆให้เราแบบว่ายื้อเวลาฟาร์ม อันนี้แทบไม่ให้ยื้อเลย เพื่อความสวยงามเราต้องวางอย่างนี้ ระเบิดพื้นขึ้นลูก ขึ้นมา โอเค เพื่อความสวยงาม เพื่อความสวยงาม เราเรียงเป็นพีระมิดเลยนะทุกคน อย่างเท่ อ่ะ ไว้ตรงนี้ เดี๋ยวดูกันนะคะว่า plant food ใส่กับบองชอยได้ปะ อ่ะ ลองใส่ดู ใส่ไม่ได้ทุกคน ใส่วอลนัทแทน ให้มันอึดๆ อะไรยังไม่ถึงครึ่งเกมอีกเหรอ นี่วางจนจะจบอยู่แล้วเนี่ย วางจนจะหมดอยู่แล้ว อ่ะ จัดการแถวล่าง ปึ๊บ เอาอีก เอาอีก เอาแถวล่างอีก อีกทีนึง โอเค แถวกลางอีก อ่า ได้แพทฟูดมาอีก ใส่แถว แถวกลางอีก โอ้ยเงินเยอะอ่ะ เดี๋ยวถอนทานตะวันทิ้งดีกว่า สวยงาม อย่างละสามแถว เสร็จเรียบร้อย จบแล้ว รอบจบแล้ว แฟลกมันขึ้นมายังนะ น่าจะขึ้นมาแล้วมั้ง หรือยังวะ ไม่รู้ <laughs> จำไม่ได้แล้ว โอเค เรียบร้อยค่ะ อ่า เราได้ gravestone มาใช้แล้วปะ รอบนี้เราก็จะได้ iceberg มานะคะ โอ้โห สมควรที่ให้มาแหละ เยอะจริง เงินนี้ก็มาช้าจริง ปึ๊บ โอเค ต้องลงมุมแมลงแล้วทุกคน เก็บเงินอีกนิดนึง ร้อยเจ็ดสิบห้าเท่านั้น ปึ๊บ โอ้โห มันระยะสั้นด้วยทุกคน ตูม อ่ะ วางไว้ก่อนนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวแตก ปึ๊บ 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 มันจะได้ปะวะ เฮ้ย วางอีกชั้นหนึ่ง โอ้โห ปึ๊บ โอ้โห วันนั้นจะแตกอีกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว อย่าพึ่ง อย่าพึ่งนะ น่าจะดีเลย์มาพอดีกันนะคะ เออ มันมาพอดีเลยทุกคน พอดีแตก ข้างล่างจะแตกไหมเนาะ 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 ข้างล่างน่าจะแตกทุกคน เอาบองชอยชกถอยหลัง โอเค อ้าว เฮ้ย มันมีกี่ตัววะเนี่ย ทุกคน แย่ละ บองชอยชก เฮ้ย มันเป็นเหมือนกับ มันเป็นกลวยแล้วก็แบบ มันเป็นกลวยพอกลวยแตกแล้วกลายเป็นซอมบี้อีก อีกชั้นหนึ่งอะทุกคน ปึ๊บ จะรอดไหมวะเนี่ย ปึ๊บ โอเค มีซอมบี้คลีโอพัตรามาด้วยนะคะ วางไว้ตรงนี้ ของชอยไว้ตรงนี้ เนี่ยดูดูเดี๋ยวดูตรงหัวกลวยนี้นะ ดูนะว่ามันตายแล้วแบบมันจะมีซอมบี้อีกตัวหนึ่งโผล่มาปะเนี่ยเห็นปะมันมีโผล่มาทุกคน มันแปลก โอเค ถือว่าได้อยู่แหละ มั้ง เพราะนี่ยังไม่ถึงครึ่งเกม มั้ง มั้งนะ ปึ๊บ ปึ๊บ ชกหน่อย ชก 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 โอ้ย อ่ะไม่เป็นไร ไม่เป็นไร โอเค เดี๋ยวเอาวอลนัทไว้ตรงนี้ค่ะ พอดี ใส่นี้สองอัน เอาแถวบนทำไมบองชอยไม่ชกอ่ะ แถวบนบองชอยไม่ทำงาน เออเนี่ยชกถอยหลัง ให้มันชกถอยหลัง พอหัวเหล็กแตกแล้ว ไอ้นี่ก็ไม่มา โอ๊ะ เดี๋ยวเอานี้ใส่วอลนัทก่อน โอเค ปึ๊บ นี่ใส่วอลนัทก่อน โอเค เฮ้ย มัน มัน มันไม่ทำงาน มองชอยไม่ทำงาน มองชอย ทำงานหน่อยเด้อ เหมือนเกมมันไม่ค่อยเสถียรนะ โอเค ใส่วอลนัทก่อน ผ่านไปครึ่งเกมนะคะ เพิ่งครึ่งเกมเอง ซอมบี้ คลีโอพัตรา มา มีโผล่มาตรงกลางด้วย โอเค ถอนตรงนี้ ใส่บุมแมลงค่ะ ใส่เยอะๆเลย โอเค ไหน แถวนี้จะแตก วอลนัท ใส่เข้าไป ปึ๊บ ปึ๊บ ถอน แผ่นฟุตเอฟเฟกต์ใส่แถวนี้ โอเค แผ่นฟุตเอฟเฟกต์ใส่แถวนี้ โอเค อ่ะ รอบสุดท้าย จบไปแล้ว เอ้ย เอ้ย ถุง ถุงร่วง คลิกถุงไม่ได้ ถุงร่วงไปข้างล่าง อ่ะ ได้อยู่ อ่ะ ด่านสุดท้ายค่ะ ด่านนี้ดูว่าถ้าเกิดสมมติผ่านแล้วเนี่ย มันจะพาไปต่อ part หกหรือเปล่า เฮ้ย ทำไมพื้นเป็นอย่างนี้อ่ะ น่าสนใจ รีบฟาร์มก่อน เล็งเวลาด้วย มันจะเป็นยังไงอ่ะ ก็คือประมาณว่าห้ามปลูกต้นไม้ตรงนี้หรือเปล่า เหลือที่ให้ปลูกแค่สี่แถว เฮ้ย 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 โอเค อ่ะ ค่อยๆใส่ไป ค่อยใส่ไป เออ เดี๋ยว อันนี้วางไว้นี่ก่อน แป๊บนึง อันนี้วางไว้นี่ ปึ๊บ อันนี้ชงนี่ โชคดีที่แบบถ้าข้างหน้าแข็ง ข้างหลังมันก็จะแข็ง ฮึบ ติด ฮึบ โอเค บองชอยใส่นี่ ใส่นี่ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ๊ย แม่งสไลเดอร์มา สไลเดอร์มาเฉย อันนี้เอาไว้แถวนี้ดีกว่า ปึ๊บ โอเค ไว้ตรงนี้ เฮ้ย ทำไมซอมบี้มันเงียบๆวะ ปึ๊บ ปึ๊บ ถอนตรงนี้ เฮ้ย มันเงียบผิดปกติ ฮัลโหล ฮัลโหล นี่ฉันเล่นกับใคร ฮัลโหล โอ้โห สไลเดอร์มาแล้วทุกคน มา ติด ติด ปึ๊บ มา บองชอย เฮ้ย จะว่าไปมันก็มาเรื่อยๆนะเนี่ย แถวเนี้ย ไม่มีแพนฟู้ดเลยทุกคน ปึ๊บ ใส่นี่ก่อน อุ้ยแตก โอเค ทัน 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 ทันอยู่ ทันอยู่ ปึ๊บ ถอน อุ้มแมลง ทัว วอนัท อุ้มแมลง ไอซ์เบิร์ก โอเค โอเค สวยงาม จบยัง ยังไม่ถึงครึ่ง เกมนานนะคะ เกมนาน ปึ๊บ ปึ๊บ แต่ว่ามันก็ดีนะที่มันแบบมีพื้นแปลกๆขึ้นมา ข้างล่างวอลนัท โอเค แต่เรามักจะแบบว่าปลูกต้นไม้เสร็จก่อน <chuckles> เสร็จก่อนเกมจบนะคะ ซึ่งปกติไม่มี ไม่มีเวลาทำแบบนี้แน่ๆ ใส่ เดี๋ยวพอสักพัก เก็บเงินสักพักหนึ่งแล้วค่อยถอนทานตะวันทิ้งค่ะ โอเค เสียงไอ้ ไอ้ชกตรงเนี้ยกุ้งแก้งกุ้งแก้งมากเลยอะ เก็บ plant food ใส่วอลนัท เฮ้ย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  iceberg โอเค ใส่วอลนัท ใส่ข้างบนดีกว่า โอเค เฮ้ย ดู ดูข้างบนดิ ไอ้ ไอ้นี่แม่งมา มาแบบห่างๆกันมากเลย ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค มือฉันทันอยู่ มือฉันยังทันอยู่ อุ้ย อุ้ย วอลนัทแตก โอเค ดูดิตลกว่ะ แม่งมา มาอย่างเงี้ย ลื่นมาทีละตัว ทีละตัว เฮ้ย ดูตัวสุดท้าย ทำไมมันมาใต้ดินวะ ตัวสุดท้ายทำไมมาใต้พื้นวะเนี่ย ดูตัวนี้มา มาข้างใต้ทุกคน เอาเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว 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 ใจเย็นๆ เผลอไม่ได้เลย เผลอไม่ได้เลยนะ แผ่นฟู้ดฉันก็ไม่มีแล้ว เฮ้ย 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 เห็นตัวเมื่อกี้ปะ แม่งถลายเลยอะ โอเค เมื่อกี้มันถลายทะลุไอ้พืชไปเลยนะคะ หวังว่าจะไม่มีตัวไหนถลายแล้วนะ โอเค อันนี้ก็คือชนะแล้วก็จบแล้ว เรียบร้อยค่ะ อะดูซิว่าจบนี้แล้ว มันจะมีอันไหนโผล่มาใหม่ไหม เฮ้ย มันก็ลากอยู่นะ แต่ว่ามันพาไปด่านไหนก็ไม่รู้อะทุกคน คือมันเล่นได้เรื่อยๆหรอ เดี๋ยวลอง ลองกดเล่นดูนะ แป๊บนึง อ๋อ มันก็เล่นได้ทุกคน แต่ต้นไม้ไม่ได้ให้แล้วนะคะ แต่ว่าพื้นก็สไลเดอร์ โอเค งั้นเอาไว้เราลองกัน part หน้านะคะ วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อน ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามชม เจอกันใหม่ part หน้าค่ะ บ๊ายบาย